ครับเรื่องของการก่อสร้างองค์พญานาค พญาศรีสุทโธนาคราชนะครับ ก็เป็น ดำริของ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในช่วงนั้นน่ะเรามีการ ก่อสร้าง อ่างเก็บน้ำธวัชชัยกัน เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ เป็นสถานที่ออกกำลังกายแห่งใหม่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด ร้อยเอ็ด ก็มีดำริกันว่าเราจะทำองค์พญานาคขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น สถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ประจำ ก็ได้รับชื่อว่าองค์พญาศรีสุทโธนาคราชนะครับ ณขณะนี้การก่อสร้างองค์พญาศรีสุทโธนาคราชเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วนะ เรามีกองทุนอยู่จำนวนหนึ่งประมาณสัก3 ล้านกว่าบาท ขณะนี้มีการทำสัญญา ก่อสร้างกันไปแล้วหลายฉบับแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ความคืบหน้ามีอยู่ตลอด องค์พญานาคมีความยาว 101 เมตรนะแล้วก็มีความสูง 22 เมตร ขณะนี้ความคืบหน้าก็คืองานเหล็กเนี่ยไปแล้วประมาณสัก60 เมตรนะ ส่วนงานปูนปั้นเนี่ยงานทำเกล็ดอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปแล้วประมาณสัก 30-40 เมตรแล้ว ผม พยายามที่จะระดมความร่วมมือจากพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา นะครับ ในการที่จะ สร้างองค์พญานาคให้สำเร็จ ก็คิดว่าคงจะสำเร็จน่าจะภายในครึ่งปี 2566 เนี่ย ขณะนี้มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะ อย่างที่เราเห็นข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคประชาชน ทั้งในส่วนของวัดวาอารามต่างๆ หลวงพ่อหลายองค์หลายท่านก็ ช่วยกันในการที่จะระดมทุนก่อสร้าง ณขณะนี้เรื่องของ การเงินการทองเราไม่มีปัญหาแล้วเราสามารถที่จะมีที่มาที่ไปของเงิน มาทำองค์พญานาค ก็จะทำให้เสร็จก่อนฝนมานะครับ คิดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนัก แล้วช่างที่ทำที่ปั้นเนี่ยเป็นช่าง มืออาชีพเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลย รับรองว่าออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นองค์พญานาคที่ มีความสง่างามแล้วก็สวย ที่สุดอันดับต้นๆของภาคอีสานของเราเลย